สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
เอาคือว่าสิบ่มา
ผมมาจั่งใดมาเอามาเอาเสียไหม
ฮะ เมาเสีย
เออ
เสียอีหยัง
เสียอุ้งยิง
โอ้ยเสียอุ้งอิงอยู่ไส
เสียบตรงไหนได้ยอนี่
เอซี่ฝากไว้ให้
บ้าเหรอมันสิมี
พ่อพ่อมันมืดพ่อมันมืด
เอาไป
ขาวละขาวละขาวไป
ไปเสียร้านไหนไฟหลอดเนี่ย
ฮะ
ไปเสียร้านไหน
ซื้อมาแต่เมืองจีนครับผมเพิ่งไปเมืองจีนกลับขึ้นมา
ไปเผาฮะ เผาตัวเช็คบินนั่นติไปเผาร้านมันติปูสาดก้อนดีค่ะสวัสดีค่ะแม่พวง
ค่ะ โอ้ เดมาหยังมาเนี่ย
เสียบนะพ่อ เอาประดันเห็นสิถอดก็จะให้ เอาเส้นไปเสียบก็ให้
ครับ
แม่มาดารา
เพราะว่ามันจะลงไปมันเป็นรถประทันนครชัยเอกเราเป็นเจ้าของจองสิบเอ็ดโมงมันมาเบิ่งสิบโมง
เกียเสียงให้เดี๋ยว
ก็แล้วให้เขาไปส่งประทันเลยกับว่าได้ไปเลย
ดารา ทำไม ไม่อยากร้องพูดทีเปล่า
ก็เรียนโจทักหามือเศร้า
ไม่อยากได้เดี๋ยวมาแบบ
ปล่อยคือกันตัวนี่แต่ฮ้อน นอนอย่างเดียว
มันอยากอยากโอ้จะเป็นใหญ่ๆครับใหญ่ๆเนี่ย
ให้เกียรติทรงผมแล้วแน่เอ้ย
ยังระบอดพันอันนี้ชุดไม้จ้าจ้าเอ่อคือเราจะสวยตลอดสวยตลอด
รถดำดง
แล้วก็มันเอามาถวายท่านสวดพระอนิจจาให้ค่ะบ้าดแหละว่ารักเด็ก
ปีเสียปีเสียปีเสียจักรพรรดิ
ของขังของขัง
จะแม่คลิปเลี้ยวดิน่ะก็ได้คลิปเลี้ยวเป็นไปแล้วน่ะลงคลิปเลี้ยวดิไปติดตามได้รับพันเราอยู่เอาไปติดตาม แม่น้องลิยาผู้จัดการปามนาจจัดการทุกอย่างนี่ว่าได้เด้
มาหยังอีกหมุนมาหยังบัดนี่
อ่อนหลายเดี๋ยวไปยังเบื้องนอกเขามันสีระเบิด
น้องหรือผัว
อย่างนี้เปียวแค่ตา
โอ้ยลูกเขากลับมา
นะ
มีตาอย่างมันเดียวตุกดิ
ลูกเขากลับมา
น้องผู้หญิงกับผู้ชาย
มันก็เริ่ม
จะเฝ้ามัดดีหลาย
บอก
กูจะไปใส่น้ำมึงอีกอยู่
ใส่บ่ได้ก็เลยเอาไว้มือหนึ่งบ่ต่ำกว่าตอนนี้ก็เดิน
มองว่าแย่มันก็บ่ยาก
อันนี้ว่าขายไปอีกแล้ว โอ้อันนี้จะบาทนี้พวก
เอาจะ
ที่คือพอสั่ง
มา แต่
นี่ราคาได้ไหมนี่แสดงว่าหล่อตาหล่อใจเนาะมีคือเจ้า เป็นเมีย
เนี่ย
อากันแล้วมาหลอกขายนี่มีน้องสองอย่างแล้วสวัสดีเอ็ดดี้
โอ้คือดำแท้เฮ้อคือดำคือแหล่แท้เฮ้อ
ดำคือขาว
เอ้ยอย่าว่าขาวเถาะ
ดำแท้
เออ
แต่แล้วก็สิว่า
ดำแหล่คือคนเป็นโรคปอดเนี่ย
เออตีไปอาทุนแต่เก่าคนตีตายก่อนเบิ่งสุดไหม
ร้านยังอีกวันเนี่ย
มันก็สิเป็นไปทั่วตัว
จะรอใส่เนี่ย
เอาลงมาหลอกขายแล้วจอย
แต่ปวดหัวเข่า ลั่นกระเลิกกระเลิกกระเลิกอยู่
ไม่หยังมัน ไม่หยังซุ่มไม่หยัง
สุดพุทธาสาลี
เอามาโลดใส่เนี่ยนี่
เอ้ย
เดี๋ยวเก็บพวก
ลาซาดา
เสียเมียนใส่บุบาท
มึงสิเอามาแข่งไผเนี่ย
บ่ได้มาแจ้งไผ
เดี๋ยวจะหน่อยสิมีแนวมาอีกนิดจะหน่อยนี่ล่ะ
จักสิได้ใส่บ่ได้ใส่เด้นี่
เป็นหยัง
มันบ่มีหม่องไว้
น่ะ
ย่านเดี๋ยวไว้เทิงรถบัสอยู่
สุมไฟ
สี่สุดพุ่นแต่เขาเจ้าตัดส่งมาให้
ผู้ใดตัดส่งมาให้
FC
ปาด FC ที่ได้มาดีก็รอกระเดียแท้
เอาใหญ่
FC เนี่ยมาใจดีก็รอกระเดียแท้
มันได้ผู้เดียวแม่
เย็น
อันนี้สองชุดได้นี่
ฮะ
อันนี้สองชุด
สองชุดอยู่ในนี่
เออ
สวัสดีพี่เปาค่ะ
อีกสองชุดแต่ว่ามันเป็นสีขาวข่อยบ่กล้ามาใส่เพราะว่ามันเปียก
เอฟซีเอเสียเอเสียน้องตัวเปียเอฟซีให้ใส่ได้เปียแม่หญิงแม่หยังก่อน
เฮ็ดแล้วว่าได้ได้อยู่
ขอใส่ตัวหนึ่งเด้อใส่ L
ได้ ยังไม่มาเพื่อยังไม่มา
อันบ่ขึ้นฮอดพอเลยติลงกรุงเทพ
โอ้ยสิไปหาขึ้นฮอดคนเฮ็ดหยัง
แม่หญิงกับแม่จูน
เอ้า
เจ้าของเก่าตัวบ่รอด
ใช่แม่ แม่จูน USA
เป็นหยังสิบ่รอด
ที่ฝากมาอะไรพี่เปา
ใช่
แต่เจ้าของก็
ฝากมาเซอร์ไพรส์น้อง
สิบืนตายยังสิมาขึ้นฮอดคนอีกอยู่
พ่อกูอยู่จั่งใดน้อบ่คิดว่าเลย
ที่ใด
บ่
ติ
บ่คิดบ่ว่าเลย้
โอ ตาย
แต่บ้านโอ้ยเราสบายอยู่ดอกเราขี่ฮอดรถแอร์
สะออนตั่ว
สวัสดีแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ทุกท่านเลย
แอร์ห้าง
ปวดเหี่ยวก็ได้เหี่ยวใส่ขวดไว้ลงบ่ได้
นะคะ วันนี้เราอยู่สารคามค่ะ
บ้านก็อยู่เหงาน้องก็เพิ่นไปเฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดเขาจะได้มาส่ง
ไปเฮ็ดไร่อ้อยอยู่ไส
อยู่บ้านแถวบ้านเขาไปหาเช่าที่เฮ็ดไร่อ้อย
ติ
เฮ้ย เขาไม่ได้อันแล้วมึงบังคับกูกินมึงหามาอะไรแม่กูหาเรากินมึงบ่กูแน่
มันเป็นอย่างกันเย้สมมติว่าถือกันญาติแต่ได้ร้อยมื้อนี่
อันใด
พี่แต้มไปใส่
บ่ทันมีผู้ใดมาอยู่
พี่แต้มก็ยี่ไปไอ้ก้อยลงมาแล้วเนาะดาราเก่าด้วยนี่
ดาราหยัง
แม่กูกับพัดลมกับไฟมาหลอกขายพวกไปพอแม่มาหลอกขายดอกมาอวดแต่มันให้เขาอยากได้บัด
ดาราหนังสือผ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาเอาแม่นอันนี้มามาอีก
กระตา เต็มกระตาเงินเอเล่อยู่หันเจ้าของไปแต่ถูกมันเงินเขาออกพนมได้บุญ
อยู่ได้โดนไปเลย ไม่อยากได้อยู่เนื้อเอาไปตีไปหนารถแม่
ในกระตา เบิ่งก่อน
อ๋อจะไปตีไปหนารถตู้ไปว่ามันอ่อนๆแห้งแม่ไปหา
เอาเปิดน้ำรถแม่เนาะแบบว่าช่วงที่เรา
ไปหา ไปหาอิมพอร์ตมาไล่สดขายหลังห้างก็ได้แต่ว่าเราค้าเราค้าอยู่กับด่านไปได้ไหมอีกการบ่มากับเอลแม่มาตัว
เดี๋ยวว่าเพิ่นได้ผู้คัก
นี่เป็นหลังเวทีครับ หลังเวที สาวน้อยนะนางเอกน้อย
มันดีอยู่ของสอบ
พิมพ์
มันเปลี่ยนเกียร์ได้
ของพี่บอลกี่บาท
แต่ว่าของหนูเปลี่ยนบ่ได้ได้เปิดเปิดเลย
ร้อยกว่าบาทเอง
แต่ว่าอันนี้ อันนี้เปลี่ยนเกียร์ได้
ใช้ดีเหมือนกันค่ะ
เปลี่ยนเกียร์
แม่ชาร์จให้หน่อย เดี๋ยวพี่ปอจะมาล่อขาย
เดี๋ยวพี่บอลจะมาล่อขาย
ฉันไม่ได้ลอกขายฉันว่าฉันซื้อมาฉันไม่ได้ใส
ขอบคุณ FC พลังเงียบด้วยนะคะ
่
เอามาเลยก็ได้นะให้หนูใช้เลย
มาใส่ของ
เออเห็นบอกมันก็อ่านถือว่า
แล้วพี่จำเอาไอแพดไปขายแล้ว
เอาจังมากๆกว่านี้
บอก
ครูสอนมาดีไง
ไม่ได้ใส่อย่างว่าเอาดีอะหน้าจอมันแตกฟิล์มเลยแต่
แตกฟิล์มค่ะ ตั้งแต่มาวันแรก
จังหวัดมหาสาร เราคือเดี๋ยวไปซื้อไอแพดมาสามเพียงหรอกฉันก็ได้ใส่เลยขายเครื่องแรก แตกเอาให้มิวไปเครื่องซ้อมแบบแบบแบบมีอีเมลก็ขอซื้ออยากได้หลาย
บรรยากาศ
อันนี้สามอีจังเอาไปขาย
อ่า เห็นไหมครับ ไฟเสร็จเรียบร้อยครับ อ่า
แม่มันเหนียว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ ผมฝากติดตามคลิปต่อไปของพ่อหลอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ